ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับช่อง Armor นะ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้านี่นะครับ กล้อง webcam นะครับ hoco DI06 นะครับ USB Computer Camera นะครับ ก็คือกล้อง webcam นั่นแหละ กล้อง webcam นะครับ ที่จะหาดีๆเนี่ยมันยากนะ แต่ว่าผม research ข้อมูลแล้วก็ทำดูรีวิวมาเยอะมากนะครับ จนได้รู้ว่าไอ้กล้องตัวเนี้ยคือมันดีมากดีเทียบเทียบกับแบรนด์แบบ สองสาม พันที่พวกคุณเห็นสตรีมเมอร์ใช้นะครับ อาจจะแบบ ห่างชั้นเรื่องชื่อแบรนด์นะครับ แต่เรื่องคุณภาพผมคิดว่าใกล้เคียงกันนะ ในระดับ เจ็ดร้อย นะครับ อันนี้ เจ็ดร้อย บาทนะ แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูคุณภาพของมันนะครับว่า เจ็ดร้อย บาทเนี่ยคุณภาพมันขนาดไหนนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคกันก่อนเลยนะครับ เขาบอกว่ากล้องตัวนี้เป็นกล้อง เว็บแคมนะครับ ความละเอียด สอง เค นะ เซนเซอร์เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ก็เป็น USB นะครับ เสียบปุ๊บติดปั๊บนะ ไม่ต้องลง driver นะครับ รองรับตั้งแต่ Windows เอ็กซ์ พี Windows เจ็ด แปด Windows สิบ อะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวนี้ก็ใช้ Windows สิบ กันหมดแล้วนะครับข้างนอกตัวกล่องนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะ ไม่ได้มีอะไรแบบ แปลกๆใหม่ๆนะครับ ก็เป็น กล้องของแท้จะมีไอ้นี่นะครับ นี่นี่นี่ของแท้นี่เห็นไหม นี่นะ ของแท้จะมี serial นะครับ เราสามารถขูดได้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยสามารถขูดเป็น serial ได้นะครับ ผมซื้อมาจากร้านใน Shopee นะครับ แล้วมันก็หายากมากนะครับ ช่วงไหนมีของก็คือมีนะ ช่วงไหนไม่มีก็คือไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ ด้านล่างนะ นี่ เปิดด้านล่างจะเจอกันชื้นนะครับ เราจะเจอเหมือนกันนะ ถ้าของแท้นะครับ อ่า อ่า อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือการรับประกันอะไรอย่างเงี้ย warranty นะ อ่า ในกล่องก็จะมีอ่าคู่มืออีกทีนะ วิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ข้างในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับ หมดแล้ว เท่านี้นะ อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราปิด อ่า เดี๋ยวเราเอาคู่มือเก็บเลยนะครับ เราก็คงไม่ได้อ่านกันอยู่แล้วแหละ กล้องตัวนี้มันเป็นกล้องที่ความละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ให้ ให้ภาพเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ frame per sec นะครับ เดี๋ยวเก็บให้หมดก่อนนะ อ่า ให้ frame rate เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ frame per sec นะครับ ความละเอียด สี่ ล้านเมกะพิกเซลนะ ซึ่งความละเอียด สี่ ล้าน ระดับ สอง เค นะครับ ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้ถึง สอง เค อยู่แล้วนะ เราใช้ก็แค่ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ก็ความเร็วระดับ สามสิบ เฟรมเนี่ย ผมถือว่าก็โอเคนะ ลื่นดีนะครับ ไม่ได้กระตุกเหมือนบางตัวที่เป็นแบบ สิบห้า เฟรม ยี่สิบ เฟรมอะไรเงี้ยกระตุกนะ ผมรู้สึกว่ามันกระตุก อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวกล้องนะ นะ ตัวกล้องก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ นี่เลยนะ แล้วจะมี cap ปิดหน้าเลนส์นะครับ ไอตัวนี้ปิด อ่า เปิดขึ้นมาอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานก็ปิดนะ อ่า บางทีเราดูกลัวแบบพวกแอบดูพวกเอ่อแฮกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ปิดมันไว้ได้นะครับ โอเคนะ ก็ประมาณนั้นนะครับ ด้านหลังก็เป็นนี้นะ ก็เป็นแบบเพจเอาไว้หักหักงอไว้กับคอมนะครับ แล้วก็มี รูนะครับเอาไว้เสียบขาตั้งกล้องได้นะถ้าใครมีขาตั้งกล้องก็หมุนไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสายนะครับสายเขาบอกว่ายาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะ ถ้าใครอยากจะได้ยาวกว่านี้ก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์มาต่อเพิ่มนะครับนี่นะ สายคุณภาพสายก็เป็นงานธรรมดานะครับไม่ได้สายถักหรืออะไรนะราคาแค่เจ็ดร้อยบาทนะครับ อ่านี่นะผมก็รู้สึกว่าสายก็คุณภาพยางก็ดีนะไม่ได้แย่อะไรนะครับ อ่าโอเคนะครับหัว ยู เอส บี เป็นหน้าตาแบบนี้ webcam ราคาเจ็ดร้อยนะครับหัว ยู เอส บี หน้าตาแบบนี้อ่าทีนี้กล้อง เราก็อยากให้ดูกล้องชัดๆนะ กล้องชัดๆนะนี่นะครับ สอง เค นะครับ สอง เค นะ Full เอช ดี นะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาปั๊บขึ้นมานี่เจอเลนส์กล้องนะครับฝั่งนี้จะเป็นปิดฝั่งนี้จะเป็นอ่าทำงานนะครับเดี๋ยวผมแกะฟิล์มออกเลย มันฟินมากนะเวลาแกะของใหม่นะครับ นี่นะเห็นไหม นี่นะครับเงาเงาวับวับอย่างนี้เลยนะนี่นะครับแล้วตัวกล้องก็ขยับดุกดิกได้แบบนี้นะดุกดิกได้ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปติดหน้าบนคอมอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะลองติดให้ดูนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราจะติดข้างบนคอมนะเวลาเราเล่นคอมหรือว่าเอาไว้ stream เกมอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็จะติดตรงนี้ได้แล้วก็งอเพจตรงนี้ลงมานะครับงอเพจตรงนี้ลงมาแบบนี้ ป๊าบแบบนี้นะให้มันให้มันอยู่ในลักษณะนี้นะ นี่นะโอเคนะครับแล้วเราก็ แปะมันลงไป ปึ๊บเราก็จัดให้มันพอดีนะจัดให้มันพอดี ปึ๊บนี่นะครับนี่เราก็จะได้ หน้าตาแบบนี้นะเดี๋ยวเราเสียบ ยู เอส บี ดูนะ อ่าอันนี้คือเราเสียบ ยู เอส บี นะครับ นี่อันนี้คือเราเสียบติดแล้วนะพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ อ่าอันนี้คือเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหมเสียบ ยู เอส บี เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็พร้อมใช้งานนะ แจ้งเตือนมันก็จะเขียนว่าปิดอยู่นะครับตอนนี้นะถ้าเราเปิดมันจะเป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะ อ่านี่นะครับพอเราเปิดนะครับก็จะเป็นสีเขียวนะเนี่ยมันก็จะเห็นไมค์ที่ผมถ่ายนะครับนี่เห็นไหมอ่านี่นะครับนี่เลยนะ อ่า นี่นะครับไฟสีเขียวแจ้งเตือนแปลว่าทำงานอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูคุณภาพของมันกันเลยนะ อ่าตอนนี้นะครับผมใช้กล้องตัวนี้อยู่นะครับกล้อง hoco อ่าเป็นภาพที่คุณเห็นจากกล้องเลยนะนี่เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับอ่าโอเคกดบันทึกแล้วนี่นะครับตอนนี้กล้องก็ทำงานอยู่นะครับเห็นไหมอ่า โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรีวิวข้างล่างนี้ให้ดูนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูแพ็กเกจเขาก่อนเลยนะครับนี่นะอ่าแพ็กเกจของเขานะครับก็ประมาณนี้นะครับเห็นไหมเอ่ยอ่านี่นะ เห็นตัวหนังสือไหมครับตัวหนังสือไม่ไม่ค่อยเห็นนะเมื่อกี้ผมถ่ายลอง recheck ก็โอเคนะไม่เห็นแต่ว่าก็ได้ภาพที่โอเคนะครับชัดเจนดีนะก็ในระหว่างที่ผมถ่ายอยู่นะครับผมก็มาดู frame rate นะครับอยู่ใน คอมพิวเตอร์นะครับก็คือมันได้ frame rate ถึงหกสิบเลยนะครับ หกสิบ frame rate เลยนะนี่นะอันนี้คือไฟล์ที่ ไฟล์ที่ได้จากกล้อง hoco นี่นะครับมันก็ได้หกสิบเฟรมนะความละเอียดที่ได้มาเป็นเอ่อหนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับนี่เลยนะ เอช สองหกสี่นะครับอ่าดูตามนี้เลยนะครับข้อมูลของไฟล์ภาพนะครับแต่ในเอ่อ อันเนี้ยมันเขียนในกล่องนะครับแพ็กเกจอ่ะมันเขียนว่าได้แค่สามสิบเฟรมนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่นะเนี่ยในรายละเอียดของกล่องอ่ะ อืมมันก็ไม่ค่อยเห็นนะอ่าเนี่ยนะครับในรายละเอียดของกล่องเนี่ย ด้านล่างนะครับมันเขียนว่าสามสิบเฟรมหมดเลยนะผมก็เข้าใจว่ามันได้สามสิบนะแต่จริงๆมันได้หกสิบนะครับก็ดีนะ smooth ดีนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูสิงโตนะครับ detail ดูอะไรอย่างนี้นะ ดูใกล้ๆนะครับ อาจจะไม่ชัดนะ หรืออาจจะชัดจนคุณพอใจนะครับคุณดู motion ของการ ของของการเคลื่อนไหวของมือของร่างกายนะครับ อ่าเห็นไหมนี่นะ นี่นะสามสิบเฟรมนะครับนี่คือเสียงจากกล้องตัวนี้เลยนะครับ webcam ตัวนี้เลยนะไม่ได้ต่อไมค์เพิ่มนะครับอ่านี่นะ เป็น motion ของจริงนะครับที่เกิดจาก webcam ตัวนี้เลยนะผมไม่ได้ปรับแต่ง อะไรเพิ่มเติมนะครับ อ่านี่นะ นี่คืออ่าผมผมเห็นแล้วว่ามันจะมีหลุดไฮไลท์นะขาวๆนะครับไม่รู้ว่าในกล้อง ในไฟล์นะเป็นไหมแต่ในจอมอนิเตอร์ในคอมพิวเตอร์ตอนนี้เป็นนะครับอ่า ก็ถือว่า มีข้อเสียนิดหน่อย แต่ราคาเจ็ดร้อยบาทผมคิดว่าเนี่ย motion blur แบบเนี้ยเนี่ยสามสิบเฟรมที่แบบ ลื่นๆแบบเนี้ยผมว่าหายากนะ แต่ความคมชัดผมรู้สึกว่าเวลาเอาไป stream เกมนะมันก็ cap หน้าเราแค่นิดเดียวเองนะครับ cap หน้าเรานิดเดียวนะซึ่งผมต้องการแบบอะไรนะเขาเรียกว่าต้องการความเป็น motion blur ความเคลื่อนไหวที่มันแบบต่อเนื่องนะครับผมเห็นบางกล้องแบบกระตุกกระตุกอะไรเงี้ยผมดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันหลังนะเดี๋ยวผมจะมาตัด ตัดเอ่อ chroma key ให้ดูนะครับ chroma key อะไรนะ chroma key ก็คือตัด green screen ให้ดูนะครับว่า มันเป็นแบบไหนนะผมให้ความคุ้มค่านะคะแนนมัน ถ้าสิบนะผมให้แปดแล้วกันนะครับเอาไว้ให้ top brand เขาได้ขายบ้างนะผมรู้สึกว่าตัวนี้ก็โอเคอ่ะผมพอใจอ่ะแต่ต้องดูในระยะยาวนะครับว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะเรื่องคุณภาพเรื่องอายุการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเผื่อใช้ไปสามวันพังอันนี้ก็ไม่ work เหมือนกันนะโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับถ้าใครอยากรู้ก็คอมเมนต์ลงไปในใต้คลิปนี้นะครับพูดคุยกันนะแลกเปลี่ยนกันนะครับถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ ยังไม่ดีพอคลิปภาพมันก็ยังไม่สวยพอผมไปซื้อ Logitech ราคา สามสี่ พันดีกว่าอันนั้นอ่ะอ่าถ้าคุณมีงบตรงนั้นคุณซื้อไปเลยนะครับไม่เป็นไรนะแต่ผมเอามาเป็นตัวเลือกให้นะสำหรับคนที่มีงบไม่ถึงพันหนึ่งอ่ะก็ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดและในงบไม่เกินพันหนึ่งนะครับหรือใครมี webcam ที่ดีกว่านี้แนะนำมาใต้คลิปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอามารีวิวให้ดูนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ